สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นเฉลยแบบฝึกนะของ Writing Ability Passage 4 Passage ที่ 4 เนาะเหมือนเดิมนะคะ Passage ที่ 4 ตัวนี้ที่นำเอามาให้ลองทำกันนะคะลองทำแบบฝึกด้วยกันนะ ก็จะไม่ยาวมาก คำศัพท์ก็ไม่ค่อยจะยากเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยยากหรอกทำได้ม.6 แล้ว ใน passage นี้นะคะ ดูตัวเลือกก่อนนะ ตัวเลือกมี as important, most important, much, therefore, generate, decision อะไรอะ decisively ดูจากตัวเลือกส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับหลักการเขียนนะคะ ไม่เชิงว่าเป็น vocabulary เท่าไหร่อ่ะมาดูข้อแรกเลยดีกว่า ข้อแรกข้อ 16 นะคะ ข้อ 16 ประโยคเริ่มที่คำว่า petroleum จนถึง natural resources ถึงตรงนี้ นี่คือประโยค อะไรคือสิ่งที่หายไป petroleum or crude oil เวลาที่ไปอ่านบทนะ แล้วมันเจออย่างเงี้ย comma comma แล้วมีคำอยู่ระหว่าง comma นั่นหมายความว่ามันถ้าใช้ or อย่างเงี้ย ก็ขยายนั่นแหละนะคะ ขยายว่าบางคนเนี่ยไม่เข้าใจคำว่า petroleum หรือก็เลยเอาคำว่า crude oil เนี่ยมาเพิ่มนะคะมันก็หรือเป็นการบอก มันสามารถเป็นการอธิบายคำข้างหน้าเพิ่มเติมได้นะคะเพราะฉะนั้น petroleum is one of the world's natural resources, one of the world's natural resources. World's อะไรคำว่าผม important the world's as important ไหม จะใช้เปรียบเทียบในการนี้ไหม ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช้ ตัวนี้จะไม่ใช้ <coughs> น้ำมันสำคัญไหม เอาคิดง่ายๆน้ำมันสำคัญไหม ต้องสำคัญสิใช่ไหม แต่สำคัญแบบไหน ข้อนี้นะคะ ดูแล้วก็ง่ายนะ ถ้า one of the เนี่ย one of the มักมี most นะคะ most เข้ามา one of the world's most important natural resources ข้อที่2ข้อ 17เนี่ยข้อ 17 เริ่มที่ plastic, synthetic fibers and chemicals Are produced from petroleum. ตรงนี้อะไรหาย มี chemicals แล้วนี่ มี are แล้วด้วย เออ เราเห็น are แล้ว เรามี verb แล้ว ข้างหน้าเป็น plural แน่นอน ทีนี้ดูค่ะตัวเลือก ตัวเลือกคือให้เราเลือกหาว่า quantifier ตัวไหน ที่สามารถเอามาใช้เนาะ ที่เอามาใช้กับคำว่า chemicals ได้ มาดู chemicals เติมอะไรคะ เติม s เพราะฉะนั้นเป็น noun พหูพจน์ที่นับได้แน่นอน ดังนั้นตัวเลือกที่ไม่สมควรจะ ไม่ใช่ ไม่ใช่สมควร ตัวเลือกที่สามารถนำมาวางไว้หน้าคำนามพหูพจน์ที่นับได้ก็คือข้อไหนคะ ข้อ 4 นั่นเองนะคะ ข้อนี้ข้อ 1 ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมันต้องนำหน้าเอกพจน์เนาะ ส่วน a lot นะคะ a lot มักจะมี มันต้องมี of แต่เราไม่เห็นมี plenty plenty ก็มักจะมี of แต่เราก็ไม่เห็นนะมันใช้ไม่ได้ อันนี้ less แปลว่าน้อย less นี่มันแปลว่าน้อย ซึ่งตรงนี้ ตัวนี้บอกว่าถ้ามันเป็น natural resources ที่สำคัญส่วนหนึ่งมันก็คงจะไม่ใช้น้อยหรอกนะคะมันน่าจะใช้เยอะมากกว่า อ่ะ นี้ข้อ 18 ตัวเลือกมี therefore, however, moreover, hence, rather ดูจากตัวเลือกแล้วต้องมาดูว่าประโยคหน้ากับประโยคหลังมันเป็นยังไงกันนะ ประโยคหน้ากับประโยคหลังที่เราจะดูก็คือตั้งแต่ประโยคนี้จนถึงประโยคสุดท้ายนี้นะคะ มีอะไร ประโยคข้างหน้าบอก It is also used to make lubricants and waxes. นั้น use ก็คือถ้าเราดูจากประโยคข้างหน้าใช่ไหมเนี่ย มันบอกถึงการใช้ปิโตรเลียมเนาะว่าเอามาทำอะไรบ้าง และอันนี้เขาบอกว่าอะไร เขาบอก Its most important use is as a fuel for heating. มันใช้ข้างบน chemical produce เนาะ It is also used to make lubricants and waxes ก็ยังทำอันนี้ด้วย อันนี้ก็บอกว่า its most important use ที่สำคัญที่สุด การใช้เนี่ยประโยชน์ที่สำคัญที่สุด is as fuel a fuel for heating ก็คือนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาใช้คำว่า therefore ที่แปลว่าดังนั้นได้ไหม ไม่ได้ hence hence ก็ดังนั้นนะ ก็ไม่ได้ Moreover นอกจากนี้ its most มันไม่ในภาษาอังกฤษมันจะไม่ใช้ moreover แบบนี้ moreover มันแปลว่านอกจากนี้ใช่ไหม นอกจากนี้ นอกจากนั้น มันจะไม่ใช้กับประโยคนี้เพราะอะไร เวลา อันนี้เขาบอกว่ามันพลาสติก synthetic fiber chemical produce petroleum ใช่ไหม It is also used to make lubricant and waxes มันใช้เพื่อทำอันนี้ด้วยนะคะ สำคัญที่สุดก็คือมันใช้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับความร้อน ไม่ใช่นอกจากนี้แต่ว่าสิ่งที่มันคำที่ควรมาใช้คืออย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าอย่างอื่นมันจำเป็นใช่ไหม อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะสำคัญที่สุดการใช้ที่มันสำคัญที่สุด ก็คืออันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในภาษาอังกฤษคำว่า however กับ moreover มันจะต่างกันนะ มันอย่าพยายาม อย่าทำว่าอะไรอย่าพยายามหาเหตุผลเหมือนภาษาไทย ภาษาไทยเราใช้คำแบบคำเชื่อม บางทีมันใช้ได้ทั้งสองนะคะ แต่ภาษาอังกฤษมันจะแยกกันเลยว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ย สถานการณ์เป็นแบบนี้ ตัวเลือกที่เอามาตัวเชื่อมนะคะ ที่เอามาคั่นมันควรจะเป็นแบบนี้มากกว่าอ่ะข้อ 19 อันนี้บอก for heating for and for powering โอ้ยใครจำได้บ้าง ใครจำได้ อันนี้มันเคยติวเป็นหลักในคล้ายๆกับของ sentence completion นั่นแหละของ error ใช่ไหม เราเห็น and เราเห็น comma เราเห็น comma แสดงว่าตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังมันต้องเขียนไปในรูปเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อมันเขียนไปในรูปเดียวกัน มันมี for แล้วใช่ไหมเนี่ย ข้างหน้าเขาใช้ for heating ข้างหลัง for ก็ต้องเป็น for ที่เป็น verb ที่เติม ing ตัวเดียวใช่ไหมคะ ส่วนข้างหลัง for powering เนี่ยมีแล้ว มี for แล้ว มี ing แล้ว อันที่หายไปข้อไหน ง่ายๆเลยข้อนี้ง่ายมาก คือข้อ 5 นั่นเองนะคะ เป็น verb ที่เติม ing ให้มันโครงสร้างเดียวกัน มันข้อ 20 ข้อ 20 มี and มีเรียบร้อย อ่ะ มาถามหาอะไรคะ ถามหา adverb เนาะ ถามหา adverb แหละ เพราะมันเป็น adverb หมด ทีนี้ adverb ตัวไหนที่จะเอามาใส่ให้มันสมบูรณ์ Adverb ตัวไหน ก็คือตัว เขาบอกว่าอะไรนะ Its most important use is as a fuel for heating ใช้สำหรับอันนี้ด้วย ใช้สำหรับอันนี้ด้วย และ powering vehicle และสำหรับอันนี้นะ อะไรที่มันใช้เยอะที่สุด ก็คืออันหลังเนี่ยมันใช้เยอะที่สุดงั้นเมื่อมันใช้เยอะที่สุดมันก็เป็นอะไรที่แบบพิเศษพิเศษหน่อยคำ adverb ที่แปลว่าพิเศษพิเศษหน่อยก็คือคำว่า especially คือข้อ3นะมันข้อ 3 ตอบข้อ 3 ข้อ 20 ไม่ยาก ไม่ง่าย แต่พยายามดูให้ได้ใจความแล้วกัน โอเค โชคดีนะคะ ก็มันสั้นเนาะ บางทีเราเห็นเนื้อหาเราเห็น passage แล้วเราก็แบบสามารถที่จะตอบได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมบางทีอ่านแล้วก็เออ น่าจะใช้อันนี้แหละ ใช้ความรู้สึกเก่านะคะ ก็อ่ะจบไปสำหรับ passage ที่ 4 เจอกันคลิปต่อไป